ใช่ครับอาจารย์
ครับ
ครับก็คราวที่แล้วอาจารย์ไปภูเก็ตพอดีผมก็อยู่กรุงเทพ
ครับ
ต้องอยู่มาตั้งแต่อาทิตย์2 อาทิตย์แล้ว วันนี้ก็ ดีใจที่จะเกิดได้มีโอกาสมาเจออาจารย์ครับ
ครับ
ผมถามอาจารย์หนึ่งว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย อาจารย์กับทีมงานจะสู้ต่อในสมัยหน้าไหมฮะ
อืม ครับ
เพราะผมเห็นว่า แนวคิดของอาจารย์เนี่ยมัน มีประโยชน์หลายอย่าง ผมไม่ทราบผลเลือกตั้งจะออกมายังไงนะฮะ
ครับ
แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยหลายนโยบายที่อาจารย์คิดมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ นะครับและมันน่าจะต้องเกิดขึ้น แต่ถ้าครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ความเห็นผมเนี่ยนะผมว่าผมต้องการให้อาจารย์สู้ต่อ
อืม
นะครับกับทีมงานเนี่ยนะฮะ เพราะครั้งแรกอาจจะไม่ประสบความสำเร็จผมต้องมีสักครั้งหนึ่งที่อาจารย์ต้องประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับครับ ก็ ครับ ครับขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีมากๆจริงๆผม ถูกถามด้วยคำถามนี้เนี่ยมาตลอดระยะเวลา 4-5 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มั้งที่ผมลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งแรก ผมยอมรับนะครับว่าตอนที่ลงสมัครครั้งแรกผมเป็นไม้ประดับ ผมไม่คิดหรอกว่าผมจะชนะการเลือกตั้ง ในการลงสมัครครั้งแรกเป็นผู้สมัครอิสระไม่มีทีมงาน ไม่มีทีมงานที่มาร่วมสมัครเป็นกรรมการบริหารด้วย มีแต่เพื่อน อยู่ 3-4 คนที่มาช่วยหนุนช่วย support ช่วยทำ banner ช่วยทำ artwork ต่างๆ ผมคิดนโยบายของผมขึ้นมาเอง จาก สิ่งที่ผมต้องการทำ ผมอยากเขียนสภาทนายความที่ดีที่สุดเป็นอย่างไรผมก็เขียนนโยบายณวันนั้นเป็นอย่างนั้น ผมไม่คิดว่าผมจะชนะการเลือกตั้งแต่ผมเชื่อในวันนั้นว่า ยิ่งผมทำดีเท่าไหร่ คนจะชนะเลือกตั้งได้ต้องทำให้ดีกว่าผม และผมเชื่อว่า นโยบายที่ดีของผม จะต้องถูกนำไปแปลผัน ให้เป็น รูปธรรมในอนาคตข้างหน้าให้ได้ ผมเชื่ออย่างนั้น นี่คือความเชื่อของผมณขณะนั้น เวลาผ่านมาถึงเดือนมิถุนายนวันที่ 18 มิถุนายนที่ผมตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้ง ทั้งทีมอีกครั้งหนึ่ง ผมไปบอกเพื่อนๆที่มาสมัครกับผมว่า ผมไม่ใช่ตัวเต็งนะ ผมไม่ใช่ที่หนึ่งผมไม่ใช่ที่สอง หรือแม้แต่ที่สามกับที่สี่ผมก็ไม่ใช่ แต่เพื่อนๆเห็นตัวตนผมไหมว่าเป็นยังไงตลอดระยะเวลาที่เรารู้จักกัน ถ้าเชื่อมั่นในตัวตนของผมมาร่วมกับผม ผมได้คน22คนในวินาทีสุดท้ายนะ วันที่21คนยังไม่ครบ23คนเลยครับผมพูดตามตรง ไม่ใช่ของง่าย ผมมีเพื่อนที่รักผมหลายคนนะ ที่อยากมาลงกับผม แต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเสียเพื่อน เขาไม่อยากเสียโอกาสในการทำงานในอนาคต เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมาลงกับผม เขาจะกลายเป็นคู่แค้นคู่อาฆาตกับคนอีกหลายคน คำถามถามว่า คนที่พูดกับผมอย่างเงี้ยต่างกับผมไหม ไม่ต่างครับ ไม่ต่างตรงที่ว่าผมเองตัดสินใจมาลงนายกผมก็เสียเพื่อนไปหลายคน ผมเสียพี่ที่ดีที่สุดณขณะหนึ่งที่เคยทำงานร่วมกันในสภาทนายความ เราสนิทกันมาก แต่เมื่อผมลงมาเป็นทีมฝั่งตรงข้าม แม้แต่ปกป้องผมสักนิดก็ไม่ทำ ผมเจ็บตัวเยอะมากผมบอกตรงๆเจ็บตัวเยอะมากผมเสียเพื่อนเยอะมาก ผมไม่รู้หรอกผมทำไปเพื่ออะไร ผมไม่รู้จริง ผมไม่รู้ทำเพื่ออะไร ผมทำเพื่อตัวเองก็ได้ ผมพยายามคิดเสมอนะว่าผมพยายามทำเพื่อตัวเอง ผมไม่ได้มีความสามารถในการทำเพื่อสังคมขนาดนั้น ผมพยายามหลอกตัวเองหรือบอกตัวเองว่า ผมอยากเป็นนายก ก็หลอกตัวเองไปว่าอยากเป็น ขณะที่มโนธรรมอีกด้านหนึ่งมันบอกว่า ไม่ใช่เราอยากจะทำเพื่อสังคม ผมไม่รู้หรอกว่าคำตอบที่แท้จริงเป็นคืออะไร ผมไม่รู้หรอกถ้าหากผมชนะแล้วผมจะรักษาตัวตนอย่างเนี้ยได้ไหม ผมไม่รู้จริง ผมอาจจะเป็นคนบ้าอำนาจก็ได้นะ ผมอาจจะอยากเป็นคนบ้ายศบ้าตำแหน่ง อยากไปเล่นการเมืองใหญ่ โดยเอาสภาทนายความเป็นฐานก็ได้ ผมอาจจะเป็นคนอย่างนั้นก็ได้ผมไม่รู้ ผมบอกว่า ถ้า 28 สิงหาผมแพ้เลือกตั้ง ผมจะลงอีกไหม ตอบไม่ได้จริงครับ ตอบไม่ได้จริง ถ้าถามผม ผมบอกว่าผมไม่อยาก 3-4 เดือนที่ผ่านมามันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยมาก คือมันเหนื่อยอย่างไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร ถ้าผมหวังผลประโยชน์ แล้วเอาความเหนื่อยไปแลกกับผลประโยชน์นั้น มันคุ้มค่า มันคุ้มค่าที่เราจะทำเพื่อแลกกับผลประโยชน์ แต่ผมไม่ได้ต้องการไง ผมไม่ต้องการผลประโยชน์อย่างนั้นน่ะ